ใต้ถุนบ้านที่ไม่มีใครกล้าก้มมอง สมัยเด็กผมเคยไปเยี่ยมญาติที่ต่างจังหวัด บ้านเขาเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูงหลังใหญ่ตั้งอยู่กลางสวนมะพร้าวเงียบๆ ตอนกลางวันไม่มีอะไร แค่บ้านไม้ธรรมดา แต่พอตกกลางคืนมันกลายเป็นอีกโลกหนึ่ง ทุกคืนประมาณตีสองจะมีเสียงประหลาดดังมาจากใต้ถุนบ้าน เสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งวนไปวนมาเสียงหัวเราะคิกคักเหมือนเด็กเล่นซ่อนหา บางคืนมีเสียงร้องไห้ดังแผ่วๆเหมือนเด็กหาทางกลับบ้านไม่เจอ ซึ่งญาติผมเตือนตั้งแต่วันแรกเลยว่า จำไว้นะอย่าก้มลงไปมองใต้ถุนบ้านเด็ดขาด ตอนนั้นผมก็แค่หัวเราะคิดว่าผู้ใหญ่ขู่เด็ก จนคืนหนึ่งผมนอนไม่หลับ เลยเดินออกมาหน้าบ้านหวังจะหาน้ำดื่ม ระหว่างที่ยืนมองออกไปในความมืด ผมได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งอยู่ข้างล่างจริงๆ มันไม่ใช่แค่เสียงวิ่ง แต่มีเสียงลากของ เสียงหัวเราะแหลมๆเหมือนกำลังดีใจที่มีใครแอบฟังอยู่ ผมพยายามไม่สนใจแล้วกำลังจะเดินกลับเข้าไปในบ้าน แต่เสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบแผ่วข้างหู ช่วยเล่นกับพวกเรา ผมสะดุ้งสุดตัวเงยหน้าขึ้นเจอญาติผู้หญิงยืนอยู่หน้าประตูพอดี เธอพูดด้วยเสียงจริงจังว่า ถ้าเมื่อกี้เธอก้มลงไปดูใต้ถุนนะ เธอจะไม่ได้เห็นอะไรเหมือนเดิมอีกเลย ผมถามเธอว่าเคยมีคนก้มดูไหม เธอพยักหน้าแล้วเล่าว่า มีเด็กคนหนึ่งในหมู่บ้านเคยมานอนที่นี่ พอได้ยินเสียงก็แอบก้มลงไปดู หลังจากนั้นดวงตาของเขามืดสนิท หมอบอกว่าเป็นต้อกระจกเฉียบพลัน แต่เด็กคนนั้นบอกว่า เขาแค่เห็นดวงตาจำนวนมากจ้องตอบมาจากใต้ถุน ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยแม้แต่จะเดินใกล้ใต้ถุนบ้านนั้นอีกเลย แต่เสียงฝีเท้า เสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ยังคงมีทุกคืน และใครที่ได้ยินเสียงนั้นอย่าก้มลงไปมอง เพราะสิ่งที่อยู่ข้างล่างก็อยากเห็นหน้าคุณเหมือนกัน